<laughs> สวบแล้วครับอุ้ยเอาละ มาละ ตามมาสวบครับ เอาละครับ มี ใส่ใหญ่แน่นอนตัวนี้ เอาละครับพี่น้องครับ ตัวใหญ่ กระโดดใส่ทุ่มเลย ครับผมสวัสดีครับ มาพบกันเช่นเคยนะครับเนาะในคลิปการล่าชะโดล่าปลาช่อนกันอีกคลิปหนึ่ง นะครับก็จะเข้ามาได้กับทุลักทุเลพอสมควรนะครับเนาะ บางช่วงบางตอนนะครับ พี่น้องจะเห็นว่านะครับ ผมได้ ลงนะครับแล้วก็ฟันเอา ถางปลามาเอานะครับเนาะ เบิกไม้ไหมครับมันไม้นี่ผมบ่เคยเข้ามานะครับ เป็นไม้ที่อยู่ที่นะฮะ อ่างเก็บน้ำหนองหลวงนะครับเนาะเข้ามาข้างในเลยนะครับหลังบ่อขยะนะครับ ข้างในจะเป็นบ่อขยะ แล้วก็ข้างในจะเป็นป่ารกมากนะครับ มาตามทางกล้วยครับ <laughs> กล้วยมันยามมันก็เลยเป็นทางจักหน่อย ผมก็เลย ขับรถเข้ามาได้แล้วก็มันก็ลำบากคือเก่าแหละครับพี่น้องครับแต่ว่าต้องถางนะครับถางปลาถางหยังเข้ามานะครับเนาะเอ้า คลิปนี้จะคุ้มค่าหรือบ่คุ้มค่ามาติดตามรับชมกันนะครับเนาะกับการล่าชะโดนะครับในป่านะครับลุยป่าล่าชะโดกันในทริปนี้นะครับเนาะอุปกรณ์นะครับก็ยังไม่ได้เปลี่ยนคือเก่านะครับเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวจะไปหาซื้อนะครับคันนะครับเนาะบางท่านบอกว่าใช้คันอะไรนะครับบ่อย่าไปเจาะจงกับยี่ห้อครับพี่น้องครับ เอาที่ใจเราใช่นะครับ ซื้อเลยนะครับ ใจเราต้องการถูกใจ คันนั้นนะครับ ซื้อเลยนะครับเนาะราคาบ่แพงเกินไปคันนี้ผมก็ซื้อมา900กว่าบาทนะครับ980 บาทนี่ คันอื่นซื้อมาเป็นพันสองพันหักมัดนะครับพี่น้องครับนั่นแหละครับ <laughs> ขั้นไหนที่ใช่ก็คือใช่นะครับเนาะเวทมันก็อยู่ที่ที่ผมใช้นะครับ86นะครับเวทปลาช่อนนะครับเนาะ แต่ก็ใส่ชะโดได้นะครับเนาะบางคนไปคอมเมนต์บอกผมว่าคันมันอ่อนมันก็เลยวัดไม่เข้าปากวัดไม่ทะลุ ก็มีส่วนอยู่ครับแต่หน่อยครับมีส่วนหน่อยนะครับเนาะ อ่ะแต่ที่แน่ๆนะครับที่เหมาะที่สุดก็คือถ้าตีชะโดต้องเป็นคันเวทอยู่ที่ 10-20 ขึ้นไปนะครับถึงจะดีถึงจะเหมาะสมในการล่าชะโด นะครับเนาะอ่ะตั้งไหนมือนี้ก็ยังใส่คือเก่าอยู่นะครับใส่มา7 ปีแล้วคันนี้นะครับโดนบ่โดนพี่น้องเบิ้งด้ามคันเอาเนี่ย เบิ้งดูล่ะ7 ปีครับพี่น้องคันนี้
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
<laughs> คันหมาน นะครับเนาะ ยี่ห้อก็เบิ้งเอาครับทั่วไปนะครับเนาะนี่ รอกก็เบอร์ 2005 คือเอานะครับจะใช้ 3,000 ก็ได้นะครับเนาะ รอกเบอร์ 2,500 อยู่นะครับผมหรือจะใช้ 3,000 ก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบเลยนะครับเนาะ อ่ะแล้วก็สายอยู่ที่นะครับ PE 2นะครับเนาะ ตะขอคมระบวยเหมือนเดิมวันนี้ก็จะเริ่มใช้ตะขอคมระบวยแบบธรรมดานะครับ CO โดยที่ไม่มีตะกั่ว นะครับเนาะพี่น้องคนไหนอยากสั่งแบบตะกั่วได้เลยเดี๋ยวจัดให้นะครับสั่งกันเข้ามานะครับที่อยู่ข้างล่างคลิปโอเค ไปคุมบ่คุมมื้อนี้ติดตามรับชมครับ ก็อย่าลืมจะพลาดนะครับไม้กอบัวแบบนี้นะครับเนาะ มีตัวแน่นอน ขึ้นอยู่กับว่ามันจะกัดบ่กัดนะครับเนาะแต่เวลาได้ป่าแล้วก็คงจะยากอยู่ครับเนี่ย ข้างหน้ามันเป็นผักตบชวานะครับเนาะ เนาะยากปานไหนก็ต้องพยายามเอาครับ ได้ลุยแล้วก็ต้องลุยให้มันสุดๆไปเลย <laughs> สวบแล้วครับอุ้ยเอาละ มาละ ตามมาสวบครับ ต้องรอให้มันกลืนก่อนนะครับเนาะ ถ้าบ่กลืนก็วัดก็บ่ติดครับ ติดอยู่ อ้าวโห บ่กี่ไม้ก็ได้โตแล้วครับ นี่แหละครับอุปสรรค ในการเอาปลา <laughs> สุดยอดครับ อุปสรรค ปลาอย่างเนาะเนาะ เดี๋ยวเอาขึ้นมาก่อนเนาะครับเนาะ เป็นชะโดใส่ กำลังพอดีเลยครับเอาไว้ทำปลาเกลือเนาะครับเนาะ เนี่ยครับถ้าชะโดมันกลืนเข้านะครับตะขอก็ติดปากนะครับ ถ้า ชะโดมันกลืนเหยื่อนะครับบ่กลืนตะขอวัดยังไงมันก็บ่ติดนะครับเอาตะเขียดไปกินซื้อ อ่ะตัวแรกแห้งมาครับพี่น้องครับปลาเกลือนะครับชะโดรุ่น นะครับเกือบโลนะครับเนาะอ่ะ ดูต่อครับ เอาละครับ มี ใส่ใหญ่แน่นอนตัวนี้ หลุดกอบัวมาใส่ตุ๊บเลยกัดบ่แห้งครับ ดูดตุ๊บ สายบ่วิ่งครับแสดงว่ายังอมอยู่นะครับเนาะ กระตุกกระตุกไปขั้นจังหน่อยครับกระตุ้นให้มันเดินครับ ถ้าบ่เดินก็วัดได้เลยนะครับเนาะ เนี่ยฮะบ่เดินครับ บ่เดินครับสายบ่เดินบ่วิ่งนะครับเนาะ ลองวัดเบาๆบ้างครับ ค่ายครับพี่น้องโอเคบ่เป็นหยัง มีตัวใหญ่อยู่ครับ ถือว่า ซ้ำครับ ซ้ำบ่ถืออีก เอ๊ะ น่าจะเป็นปลาคอมครับนี่ ซ้ำสองเทือบ่ถือ เดี๋ยวลากเบาๆครับให้มันตกใบบัวนะครับเนาะ ยังครับยังไม่สนใจ เดี๋ยวลากเบาๆให้มันตกลงมาจากใบบัวนะครับเนาะ ที่ผมสะบัดข้างหน้านี่สะบัดเหยื่อขึ้นมานี่ก็เพราะว่างูมันถ่ากินอยู่ข้างหน้านี่นะครับเนาะก็เลยต้องสะบัดเหยื่อให้มันหลุดจาก ปลายพระอีโจกเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นงูนะครับ งูดังแหครับ มันจะกินเหยื่อเขียดนะครับเนาะ เอาแล้วครับ เอาแล้วปล่อยก่อน อุ้ยเตะขากล้องพร้อม <laughs> เอา น่าจะอยู่ครับแต่มันมุดปลาแหนครับ น่าจะอยู่ โอ้ย นะครับดึกดักดึกดักอยู่ น่าจะมุดปลาแหนครับ เป็นปลาคอมั้งนี่ อ่ะหลุดละ หลุดออกมาแล้ว หลุดออกมาแล้ว เป็นปลาอีหยังเท่านั้นละ อยู่บ่ คือบ่ดิ้น นี่ละอุปสรรค เอาปลายากเอาดิ้นอยู่ครับมีโตอยู่มีโตอยู่ มีโตอยู่ ปลาอีหยังห่อนละ ปลาคอหรือชะโด คอหรือชะโด มันสิบ่ได้ลงแหวกเอาซะบ่ งานเด็กด่าเอ้ยงานไหนงานนั้น โอ้ชะโดครับ เป็นชะโดเหมือนเดิม โชคดีครับน้ำบ่ลึกนะครับน้ำเพียงหำนี่ <laughs> โอเคเป็นชะโดรุ่น ปลาเกลืออีกแล้วโอ้นะครับพี่น้องเข้าเบ้าตานะครับ เปอร์เซ็นต์หลุดยากครับ ทะลุเบ้าตานะครับเนาะ ฝากไว้ด้วยแล้วครับ มันมาต่อไปเรื่อยๆนะครับตะขอคมระบวยนะครับ 3O 4O มีทั้งแบบมีตะกัวและไม่มีตะกัว นะครับเนาะเอาไปไว้ใช้เวลาออกหมายจำเป็นจะต้อง มีตะขอคมระบวยแล้ว งัดกันรัวๆไปครับพี่น้องครับ พี่น้องครับเดี๋ยวตัดไม้ไผ่ดีกว่านะครับเนาะจะไปยืนอยู่ตรงกลางนะครับเพราะว่า เดี๋ยวก็ลุ่งเดี๋ยวก็ลุ่งนะครับเพราะว่าลากกันมาแล้วกันสวะมันไปโดนไอ้ ผักตบชวาเนี่ยครับแล้วมันก็หลุดนะครับเนาะ ผมว่าจะเอาไม้ไผ่นะครับเนาะตัดหาไม้ไผ่มา ผาดแล้วก็ไปยืนอยู่นะครับใกล้ๆครับ ไอ้ขอบพระอีโจกนะครับ เดี๋ยวขอเวลาตัดไม้ไผ่มาผาดลงแป๊บหนึ่งครับ
Let's begin now.
เกียกปันหมาตกน้ำพี่น้อง คนเฮานะครับ จะลุยยังก็ต้องลุยให้มันสุดๆทำให้มันเต็มที่ เดี๋ยวเขาสิหาว่าเฮาว่ามันของแท้ ว้า หน้ามืด ทำงานกลางแดด สุดยอด ลุยคักบ่คักพี่น้อง มีดจนร้อน ตัดไม้ไล่ๆโอเค ลุยต่อครับพี่น้องเดี๋ยวเอากล้องไป ปักไม้อยู่นะ ไป พักตบชวาคนนะครับ ขากล้องมันตั้งไม่ได้นะครับเพราะว่าน้ำมันเดี๋ยวครับหน้าอก โอเคครับพี่น้อง เรียบร้อยนะครับทำที่ยืนนะครับเนาะนี่ครับ เอาไม้มาปักแล้วก็ยืน นะครับเนาะ <laughs> ทุลักทุเล ลุยเต็มที่นะครับคลิปนี้ นะครับเนาะ นี่นะครับเบื้องหลังการถ่ายทำนะครับเนาะ กว่าจะได้คลิปมาให้พี่น้องได้รับชมกันก็ยากลำบากอยู่นะครับบางคลิปนะครับเนาะ ขากล้องผมก็ เอา ไม้ไผ่มาปักเอานะครับเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าไอ้ที่เหยียบเนี่ยมันล่มเดี๋ยวกล่องล่มน้ำนะครับเนาะเพื่อเป็นการ save กล่องนะครับเนาะก็เลยต้องเอาปักไว้ต่างหาก นะครับเนาะกันไว้ดีกว่านะครับกล่องราคาเป็นหมื่นครับ save กล่องครับ โอเคเดี๋ยวตีปลาต่อครับผม โอ้โห ตีเป็นพันไม้แล้วมั้งครับเนี่ย ประมาณ2 ชั่วโมงได้แล้วนะครับยืนตีตลอดเลยแต่ก็ยังบ่มี วีแววว่าจะเข้ามากัดเลยนะครับ แบตจนจะหมดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผมต้องพักชาร์จแบตก่อนนะครับเนาะ ช่วงที่พักชาร์จแบตอยู่นี่ก็บ่ได้ถ่ายทำนะครับ แต่ผมจะตีไปเรื่อยๆนะครับเนาะตีไปเรื่อยๆนะครับถ้ามันกัดปุ๊บนะครับ เดี๋ยวผมจะ ได้ถ่ายแค่น่าจะได้ถ่ายแค่ช่วงที่ วัดป่าแล้วก็เยอะป่าให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ แต่ถ้าผมมีอย่างก็เดี๋ยวจะ ย้ายหมายนะครับเนาะเข้าไปข้างใน นะครับ อาจจะเป็นหมายใหม่แล้วนะครับเนาะเป็นบริเวณใหม่ครับ คงจะเป็นหมายสุดท้ายแล้วนะครับเนาะ นะครับมาลองกันเบิ่งนะครับเนาะติดตามรับชมลุ้นไปพร้อมๆกันว่า หมายนี้จะได้โตขึ้นมาโชว์บ่นะครับเนาะ เป็นฝูงป่าอย่างพวกครับเนี่ย ตีใส่วุบเลย หุยขึ้นเลย กัดข้างหน้านี่ ค่ายซ้ำ เฮ้ยหนอ เอาละครับพี่น้องครับ ตัวใหญ่กระโดดใส่ทุ่มเลยบ่ถือครับ กระโดดใส่ตุ้มเลยบ่ถือ โอ้โหช็อตกัดมันๆเลยครับตัวนี้ โอเคครับ ก็ พอหอมปากหอมคอนะครับเนาะ คำแล้วนะครับ เสียดายนะครับตัวสุดท้ายนี่โอ้โหกระโดดใส่ตุ้มเลยนะครับมีตัวใหญ่ตัวเดียวเมื่อนี้นะครับที่เขามากินเหยื่อนะครับนอกนั้นก็เป็นชะโดรุ่นแขน นะครับเอาไว้ทำปลาเกลือทำแดดเดียวนะครับเนาะโอเคขอบคุณที่เขามาติดตามรับชมนะครับช่อง Roklankhankong นะครับฝากแชร์ฝากไลค์ฝาก Subscribe นะครับช่อง Roklankhankong ด้วยนะครับติดกระดิ่งด้วยนะครับแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมอ่ะ ลำลาไปก่อน เดี๋ยวทริปหน้า แก้มือกันไหมบุกป่าเข้ามาใหม่หมายใหม่นี่นะครับเนาะโอเค ออกมาทุกครั้งขอให้ทุกท่าน รอกลั่นคันโก่งกันทุกคนพบกันใหม่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ